สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ168 พารวยนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ แต่ถ้าท่านแคร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ หรือว่ากด Subscribe และกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ครับก็ต้องขอกราบสวัสดี คุณลุงคุณป้าทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ ครับความเชื่อมั่นนะครับ ไม่ได้มาง่ายๆครับ ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความดีใจสำหรับคนที่ถูกหวยด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ถูกหวยนะครับ ก็ผมก็จะพยายามอย่างเต็มที่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาประมวลผลให้ท่านดูนะครับว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขออ่านคำเตือนให้กับคุณลุงคุณป้าก่อนนะครับคำเตือนสูตรหวยเป็นเพียงแค่การคำนวณจากสถิติย้อนหลัง แล้วคัดสูตรที่เดินดีที่สุดมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ครับ168 พารวย ทางช่องจัดทำข้อมูล เพื่อนำไปใช้ในการเสี่ยงโชค และสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับสูตรก็มีถูกมีผิดนะครับ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมของท่านด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็ขอแสดงความใจสำหรับคนที่ ถูกนะครับ ก็3ตัวตรงนะครับ เขาตรงๆนะครับวันนี้ครับ ผมบอกแล้วครับว่าผมมั่นใจนะครับว่า ชุดเต็ม ถูกแน่นอนครับงวดนี้ครับก็เข้าตรงๆนะครับ308นะครับ ใครที่เล่นชุดนี้นะครับ ก็มีเฮนะครับ ต่อไปนี้ครับ3ตัวตรงนะครับ ผมจะปิดเอาหลักการนี้ ยืนพื้นเลยนะครับ น่าจะเข้าบ่อยนะครับ ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามนะครับ ผมมั่นใจนะครับงวดนี้ ผ่านนะครับงวดหน้าผมก็มั่นใจนะครับ ถ้าท่านใดที่เล่นชุดเต็มนะครับ240ชุดเนี่ย ตัว10 บาทนะครับ ก็ลงทุนไปแค่ 2,400 ครับ ในเว็บจ่ายบาทละ950ได้กำไร ต้อง 6,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ขอแสดงความดีใจสำหรับคนที่ ตามเลข3ตัวตรงผมอยู่นะครับ ครับก็ ชุดคัดนะครับ ผิดพลาดครับสายปากหลุดก็คือหลุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายปากแต้มนะครับ หลุดสุดใดสุดหนึ่ง ตรงนี้ก็จะไม่มานะครับ ครับก็ไปเข้าชุดเต็มนะครับสำหรับท่านใดที่ เอาไปเล่นนะครับ ที่ยังเชื่อมั่นใน3ตัวตรงผมนะครับงวดนี้นะครับ เข้า308ตรงๆนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่เล่น3ตัวโต๊ดนะครับ การันตีได้ทุกงวดครับ13งวด นะครับ ถูกมาแล้ว12งวดนะครับ 13งวดนี้งวดที่14ถูกมา13 12งวดนะครับ จำไม่ได้ย้อนไปครับเอาง่ายๆครับถูกแทบทุกงวดดีกว่าครับถ้าไม่เบิ้ลไม่หามที่ผิดก็ไปผิด171ตัวเบิ้ลครับตอนนั้นไม่ได้ทำเบิ้ลครับ ก็ถือว่า งวดนี้นะครับถ้าใครเล่นชุดเต็มเอาไปเล่น6กลับนะครับ สมาชิกผมเนี่ย มีไม่กี่ท่านครับที่เอาชุดเต็มผมไปทำ6กลับแล้วเล่นนะครับ เล่นทุกตัวนะครับเขาถูกแทบทุกงวดนะครับ หรือว่าเอา3ตัวโต๊ดเนี่ยไปเล่นตัว10 บาท58ชุดเนี่ยเพิ่งจะ580ถูกได้ 1,500 นะครับอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ 1,500 เนี่ยถ้าเล่นตัว10 บาทเนี่ยท่านยังได้กำไรเป็นพันนะครับ หรือว่าท่าน อยากได้เยอะนั้นก็เล่นตัวละ20 บาทหรือว่าตามกำลังของท่านนะครับ ถูกทุกงวดนะครับ งวดนี้ครับผมตัดไป40ชุดครับก็ยังอยู่ครับ ก็ถือว่า เนี่ย40ชุดผมเนี่ยเข้าแทบทุกงวดนะแต่บางทีผมไปรั้นครับตัดให้เหลือ35ชุดเนี่ย มันก็เลยหลุดงวดต่อไปนี้ผมก็จะประมาณ40ชุดเนี่ย มันมั่นคงครับ แต่ตรงนี้นะครับสูตรแต้มรวมผมหลุด ถ้าแต้มรวมผมไม่หลุดนะครับ หรือว่าสูตรคู่โต๊ะคู่ฐานผม ไม่ผ่านนะครับตรงนี้ก็ จะไม่มานะครับ ตรงเนี้ยตัวฟันเนี่ย ถ้าสูตรไม่หลุดเลยถึงจะมาครับมันก็มายากนะครับ แต่ก็จะพยายามให้มากกว่านี้ครับ ครับก็ขอแสดงความดีใจสำหรับคนที่เล่น3ตัวโต๊ะนะครับเป็นชุดมาตรฐานครับแล้วก็ชุดคัดเล่นนะครับ ต้องขอบคุณท่านมากๆที่ยังเชื่อมั่นในตัวผมนะครับ ก็เข้ามาแล้ว13งวดนะครับ แล้วก็มาดู2ตัวนะครับ2ตัวบนนะครับ สำหรับท่านใดที่สมัครสมาชิกผมครับ ผมจะให้วิ่ง3กับ4ครับฟัน4ครับไปเข้า3หลักร้อยนะครับ แล้วก็หลักร้อยผมให้6 9 1 3ครับไปเข้า3หลักร้อยนะครับ2ตัวนะครับถ้ามันออก038นะครับหรือว่า083ครับ ก็ยังมีเฮนะครับแต่ มันดันไปออก308ครับ ตัวกลับนะครับก็ หลักร้อยครับถ้าหลักร้อย มาอยู่หลักหน่วยหรือว่าหลักสิบก็ยังได้ครับ8338ครับ ก็ แนวทางมากครับแต่จับ ปักหลักผิดนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ น่าจะเป็น083นะฮะเป็น308ได้ ข้างบนผิดก็คือผิดครับ2ตัวล่างครับ ผมให้03ครับ ผมบอกท่านแล้วว่าถ้ากินข้าวต้องกินกลับด้วยนะครับ ถึงจะอร่อยครับถ้าท่านไม่กลับนะครับ จะไม่อร่อยนะครับวันนี้ครับก็เข้า0330นะครับ80อยู่ข้างล่างครับ08นะครับ ก็ ข้างล่างก็ผ่านนะครับสำหรับท่านใดที่ เล่นตัววงกลมไว้นะครับกลับด้วยนะครับ ก็เข้า30 03ตรงๆนะครับ เข้าตัวกลับครับ ทีนี้ สูตรล่างมาแน่ๆ 1,000,000% ครับ 100% ครับยังไม่ผิดเลยนะครับงวดนี้ครับเข้าตัวกลับนะครับ2ตัวล่าง มาแน่ๆ 1,000,000% ครับนี่ครับ เข้า03ครับ หรือว่าเลขเคลียร์ครับเข้าตัว0นะครับ ก็ผ่านนะครับสำหรับ2ตัวล่างนะครับ 100% ครับสำหรับท่านใดเอาสูตรนี้ไปเล่นนะครับ ผมย้ำเสมอครับถ้าท่านเอาสูตรนี้ไปเล่นนะครับ ได้ตังค์ใช้แน่นอนครับแค่ท่านมีเลข วิ่งแม่นๆนะครับชอบ0ก็เล่นล็อก0ชอบ3ก็เล่นล็อก3อะไรที่มี3แบบนี้ครับ แค่ไม่กี่ชุดครับ หรือว่า หาเลข ใครเยอะๆครับชนแล้วไม่หลุดนะครับ ชนตัวไหนเล่นตัวนั้นครับ ครับ2ตัวบนก็ขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับสมาชิกที่เอาจุดไปเล่นนะครับ สมาชิกผมนะครับมี ไม่กี่ท่านนะครับที่เล่นตามที่ผมบอกนะครับ ถ้าท่านเอา จุดตรงนี้ไปเล่นครับมันยอมรับว่าเยอะหน่อยครับกลับด้วยนะครับเยอะหน่อย อันไหนที่ไม่เกิน5จุดเนี่ย เอาไปเล่นครับแต่ถ้ามี6จุดขึ้นไปหรือ7จุดขึ้นไปแบบนี้ เราทิ้งครับ6จุดอย่างเงี้ยเราไม่เอาครับ เราจะเอาจุดที่ไม่เกิน5จุดเนี่ยมันเข้าวันนี้เข้า80ก็ได้ตังค์ใช้นะครับเยอะหน่อยครับแต่ก็ได้บ่อยนะครับแทบทุกงวดนะครับ และทีนี้มาดูข้างล่างครับ ข้างล่างนะครับ03แค่3จุดเท่านั้นนะครับนี่ครับ ก็ ไปเข้าตัวกลมครับวงกลมไว้ตัวฝันตัวรองนะครับ เดี๋ยวผมเองก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่ครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับหลักการหรือว่าจุดแบบนี้เราเล่นกันยังไงครับให้ท่านเลือกเล่นเฉพาะ ไม่เกิน5จุดครับนี่อย่างนี้5.04 04เล่นได้015เล่นได้ครับแต่26เนี่ยมี7จุดไม่ได้แล้ว อย่างเงี้ย27เนี่ยมี6จุดไม่ได้แล้ว เล่นเฉพาะที่มี5จุดเนี่ย ผมมี5จุดแล้วมีขีด1 5จุดแล้วขีด1จะได้รู้ว่าครบ5จุดนะครับ ให้ท่านเล่นแบบนี้ครับ กลับด้วยครับเข้าทุกงวดครับข้างล่างครับ เข้าทุกงวดเอาไปตัดกับชุดเต็มเมื่อกี้นี้เหลือน้อยชุดครับ แค่นี้ก็ได้ตังค์ใช้นะครับ แต่บางท่านติดตามผมแล้วยังไม่ถูกเลยก็มีครับ นี่ครับ หลักการนี้ก็เข้านะครับ หลักการนี้ก็ผ่านนะครับ เลขดับต้องไว้ใจผมครับนี่ครับดับ3ตัวตรง6กลับครับไม่มี038นะครับ ไม่มีนะครับก็ผ่านนะครับ สามารถไปเคลียร์ก็ได้เด่นที่หายไป7ตัวก็ไปเคลียร์ เลขที่3ตัวหรือไปดับขาดไปก็ได้ครับ หรือว่านี่ครับคู่ต้นคู่ถางผมครับ ไม่มี03ไม่มีนะครับ08ไม่มีนะครับ83ก็ไม่มีนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็ดับพิฆาตผมครับก็ผ่านนะครับไม่มี08นะครับ เห็นได้ชัดว่า เนี่ยสูตรนี้หลักการนี้ เอาไปตัด เหลือน้อยชุดได้ครับสำหรับท่านใดที่ได้เลขดัง ไม่ว่าดังจากสำนักไหนครับมาเจอเลขผมครับ ตัดทิ้งไปเลยครับหรือว่าเบาๆครับ2ตัวล่างเช่นกันครับ2ตัวล่างก็ผ่านมาตลอดเลยนะครับ เรื่องดับต้องไว้ใจผมแค่สูตรนี้หลักการนี้ครับท่านเอาไปตัดนะครับ คู่ทางเนี่ย คู่ทางคู่ดับนี่คืออะไรครับสมมติ3ตัวเนี่ย ถ้ามี2ตัวเราตัดทิ้งได้เลยเช่น069เนี่ย69เรามี คู่หนึ่ง เราทิ้งได้เลยครับ ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ท่านใดที่ไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยครับให้เล่นตามหลักการที่ผมวางให้เลยครับ นี่ครับมาดู ส่วนสำหรับแต้มนะครับแต้ม110หน่วยครับ ผมตัดผ่านแค่1 2 3 4 4หลักการครับหลักการผิด2หลักการครับอย่างแรกครับมันออกอะไรครับออก308รวมแล้วนะครับ3ตัวรวมกันแล้วได้แต้ม1นะครับ30ได้3 38ได้11แต้ม1ครับ เข้าตัวกันนะครับ แล้วก็แต้ม10หน่วยครับ08แต้ม8นะครับเข้าตัวรองนะครับ สำหรับเลขเคลียร์นะครับเดี๋ยวผมพาท่านไปดูครับว่าผิดพลาด อีกแล้วครับผิดพลาดอีกแล้วการเลือก สูตรของผมผิดพลาดอีกแล้วทั้งที่สูตร ที่เดินไม่เลือกครับไปเอาสูตรที่ดับมาเดิน มาลงให้ท่านครับงวดหน้าอาจจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ หลักร้อยก็ผ่านครับ4ตัวเข้าตัวหนึ่งนะครับหลักสิบโอ้โหนี่ครับหลักสิบทำยากมากครับ หลักสิบทำยากมากจริง ตั้งแต่ใครติดตามผมอะหลักสิบที่ผมเข้าสีแดงเนี่ย น้อยมากครับส่วนมากจะไปเข้าตัวหลุด ผมเองก็เปลี่ยนสูตรเรื่อยนะ มันก็ ประมาณนั้นแต่หลักหน่วยเนี่ยเริ่มแรกก็เข้าสีแดงสีแดงตลอดหลังๆมาเริ่มเข้าตัวกันนะ เดี๋ยวผมไม่กล้าเปลี่ยนหลักการครับเพราะมันยังไม่หลุดเลยครับมันยังไม่ขาดครับผมก็เลยต้องใช้หลักการเดิมอยู่แต่หลักสิบเนี่ย เปลี่ยนมาหลายสูตรหลายหลักการมากครับ ก็ยังออกมาทางนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะเอาทางนี้มาลงเป็นทางเด่นกันก่อน <laughs> ครับ เดี๋ยวจะเจอผมเดี๋ยวเอาแผงๆลงแปลกๆให้ท่านดูเอาทางนี้มาลงเป็นเด่นบ้าง ตัวตัดทิ้งมาเป็นตัวฟันดีมั้ง ครับก็ พยายามทุกหลักการครับ ตัวเคลียร์ครับเดี๋ยวพาท่านไปดูนะครับแต่ทีนี้ไปดูข้างล่างก่อนครับ ข้างล่างครับ ข้างล่างก็ ออก30นะครับ เนี่ยหลักหน่วยหลุดครับหลัก10เข้านะครับ ส่วน3ก็แต้ม3แต้มผ่านนะครับแล้วเคลียร์เข้าตัว0ครับก็สูตรนี้ก็ผิดแค่หลักการเดียวครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าผิดไม่เยอะมากครับ ถ้าใครตัดเป็นเอาไปใช้เป็นครับ ก็มีประโยชน์ครับถ้าใครทำไม่เป็นก็ต้อง ระมัดระวังครับไม่ใช่ตัดขาดนะครับที่ผมทำเนี่ย ทำไมผมมี03 30เนี่ยผมไม่ได้ตัดขาด 0มันเด่นนี่03มันเด่นครับแต่30เนี่ยมันเลข รองกับแย่สุดเนี่ยเราก็เลยไม่ได้เอาครับ เห็นได้ชัดว่า กินข้าวต้องกินกับ นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้30เนี่ยมีแต่03เด่นก็จริงแต่มันออก30ครับ ลูกกลมๆครับไปเขาเนี่ยเราก็ไม่รู้ครับว่ามันจะออก0อันแรกหรือว่า3อันแรกเนี่ยเราก็ ไม่ใช่ <laughs> กองฉลากนะครับ ก็พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับสำหรับท่านใดที่เชื่อมั่นในตัวผมนะครับงวดหน้าครับ3ตัวตรงแจกเหมือนเดิมครับ3ตัวตรงชุดเต็มแจกเหมือนเดิมนะครับ แต่3ตัวโต๊ดนะครับท่านใดที่เล่นนะครับตามผมยาวๆครับนี่ครับ ถ้าเชื่อมั่นในตัวผมครับถูกทุกงวดครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณครับแม่พิมพ์นะครับ ที่เล่นตามกฎเกณฑ์ที่ผมลงให้ครับมาปรึกษาตลอดครับ มอบปัจจัยผมนะครับ 4,000 บาทนะครับต้องขอขอบคุณแม่พิมพ์มากๆนะครับถูกทั้ง3ตัวตรงถูกทั้ง3ตัวโต๊ดนะครับ แล้วก็ถูกทั้งชุดเต็มด้วยนะครับ แล้วก็ถูกทั้ง2ตัวนะครับผมแนะนำให้เขาเล่น จุดไข่ปลาแบบเนี้ยไม่เกิน5จุดเล่นด้วยนะครับ เขาก็ไปเล่นนะครับทั้งล่างทั้งบนครับ วันนี้ถูกยับเลยครับถูกทั้งบนและล่างนะครับแล้วก็ถูกทั้ง3ตัวตรงและ3ตัวโต๊ดนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับแม่พิมพ์นะครับแล้วก็คุณแม่เปาไทยนะครับมอบ ค่าใจมานะครับ300 บาทนะครับ แล้วก็ คุณไพโรจน์นะครับถูก3ตัวโต๊ดนะครับ3ตัวโต๊ด300 บาทครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็เลขวิ่งนะครับ ให้มา 1,000 บาทนะครับต้องขอขอบคุณไพโรจน์นะครับคุณไพโรจน์อยู่ขอนแก่นนะครับ นะครับให้วิ่ง3 กับ 4เขาวิ่ง2ตัวนะครับตัวเท่ากันนะครับ ได้3แล้วก็ได้ ชุดโต๊ะนะครับ เขาเล่นชุดเต็มครับ คุณไพโรจน์เขาเล่นชุดเต็มทุกงวดถูกทุกงวดครับ คุณแม่พิมพ์ คุณพันก็ถูกทุกงวดครับเล่นชุดโต๊ะผมครับไม่ผิดหวังครับ เขาได้หลักแสนหลักหมื่นกันนะครับบางท่าน ยังไม่กล้าเล่นครับลงทุนเยอะครับไม่กล้าเล่นก็ต้อง ทำทุนครับถ้าท่านไม่โลภครับตัว10 บาท ลงทุนไป580ถูก 1,500 ท่านยังได้กำไรตั้ง900 กว่าบาทนะครับ เนี่ยแค่นี้ครับ ท่านรออะไรอยู่ครับ <laughs> กำไรครับแต่ท่านไปกลัว หรือว่าเอ้ยมันเยอะไปได้น้อยเงี้ยเข้าใจครับ ผมก็อยากจะให้ ท่านได้เยอะๆครับผมก็อยากให้ถูกนะครับ ทุกคนครับให้หวยอยากให้ถูกครับ ผมเองก็พยายามอยากเต็มที่ทุกหลักการทุก เอามาใช้ครับ ที่ผมทำมาเนี่ยก็ตั้งใจทำทุกหลักการครับก็อยากจะให้ท่าน มั่นใจในตัวผมครับ ถ้าท่านเล่นแบบไม่โลภนะครับ เนี่ยเล่น3ตัวโต๊ดเนี่ยถูกทุกงวดเลยนะครับ ไม่ต้องไปเอาคนนู้นมาชนคนนี้มาตัดเผลอตัดไปตัดมาชน3คน มาคนเดียวเงี้ย มันไม่เหลือมันไม่ได้ครับ นี่ครับถ้าท่านเชื่อมั่นตัวผม ผิดก็ผิดไปเลยถูกก็ถูกไปเลยเนี่ยคนเดียวตามคนเดียวเงี้ย อย่างเงี้ยท่านก็จะได้ตังค์ใช้ แทบทุกงวดครับ ผมก็ย้ำเสมอนะครับแต่บางท่านก็ยัง อยากจะให้เหลือน้อยชุดนะครับ มันเป็นไปได้ยากครับเหลือน้อยชุดครับ ผมพาท่านไปดู เคลียร์ครับ เคลียร์นะครับงวดนี้ครับ เคลียร์บนเนี่ยผมเองก็ ไปเลือก ทางผิดครับ สำหรับท่านใดที่ตามผมนะครับผมบอกว่า ผมจะเลือกฝั่งซ้ายเนี่ย มีงวดหนึ่งผมไม่เลือกเห็นว่า สูตรมันผิดไปทั้งๆเราเองก็ไม่เลือก มางวดนี้แต่กลับมาเลือกครับ3 4 5รูดครับ3 ปีกว่าเนี่ยเราใช้สูตรนี้มาตลอดเลย แล้วถ้าจริงๆแล้วมันจะผิดแค่งวดหนึ่งแล้วก็เว้น แล้วก็มาผิดอีกงวดหนึ่ง ผมดันไปเลือกสูตรนี้ครับ ต่อไปนี้ครับผมเองก็จะยอมเชื่อครับสูตร2เนี่ย5สูตรชนกันก็เหมือนกันครับ3 ปีกว่ายังไม่เคยผิดครับสูตรนี้งวดหน้าเดี๋ยวผมจะสูตรนี้มาลง สูตรนี้ก็เหมือนกันครับ3 ปีกว่ายังไม่เคยผิดเลยสักงวดหนึ่งนะครับ สักงวดหนึ่งไม่เคยผิดเลยครับ ผมจะเอา2สูตรเนี้ย2หลักการเนี้ย เลือกเอานะครับว่า หลักการนี้กับหลักการนี้จะมาลงครับงวดหน้าครับ หวังว่า ไม่ผิดนะครับ <laughs> หวังว่า น่าจะไม่ผิดนะครับ ผมเองก็ต้องขออภัยครับที่ผมเอาสูตรนี้ไปลงให้นะครับสูตรแรกนะครับ5สูตรชนกันแล้วมันไปเด่น ตัวเด่นไม่ออกครับมันเด่น3 4 5 6นะครับ3เด่นชน3สูตร4ชน3สูตร5ชน3สูตร6ชน4สูตร7ชน3สูตรนะฮะมันออก08มีแค่2สูตรที่ชนแล้วก็ ไม่ชนนะครับมันอยู่ฝั่งนี้ครับ ชนน้อยจะอยู่ฝั่งนี้ชนเยอะอยู่ฝั่งนี้ครับ นะครับผมเองก็พยายามอย่างเต็มที่ครับคัดกรอง ประสบการณ์ที่ผ่านมามันก็ใช้ได้ครับแต่สูตรนั้นมันหลุด ผมดื้อๆเลยครับพวกนี้ครับ จริงๆแล้วมันไม่ผิด บ่อยๆนะครับมันก็จะเดินยาวๆครับแต่งวดนี้มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ครับ ครับยอมรับผิดจริงๆครับงวดนี้ต่อไปนี้ก็จะไม่ใช้แล้วแหละไอ้5สูตรเนี้ย จะมาใช้หลักการนี้ครับ หลักการนี้5สูตรชนกันก็ผ่านตลอด3ปีกว่าไม่ผิดครับ หลักการนี้ก็เหมือนกันครับ3ปีกว่าไม่ผิดครับสูตร2นะครับ ผมจะคิดสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร2กับสูตร5เนี่ยโอเคครับ ยาวๆครับ เดี๋ยวเจอกันครับก็ได้นะครับ ทีนี้มาดู3ตัวโต๊ดนะครับสำหรับท่านใดที่ ติดตามผมนะครับว่า3ตัวโต๊ด คุณพิเชษ ผ่านไหม ผ่านนะครับแล้วท่านมาดูครับว่าที่ผมทำให้ท่านดูนะครับ ว่ากว่าจะได้หลักการนี้มานะครับผมใช้สูตรเป็นพันสูตรนะครับ งวดที่ออก068 7จุดครับ แล้วก็มา งวดที่ออก159แค่2จุดนะครับ เนี่ยสีเขียวนะครับ2จุดนะครับ แล้วทีนี้ มาดูสูตรที่งวดที่แล้วครับ นี่ครับไม่มีสักจุดนะครับ038ไม่มีสักจุดนะครับ แล้วเป็นไงครับ ที่สีเหลืองอ่ะ มันมาไม่ได้จริงๆครับ มาเดี๋ยวหัวหน้าสีเหลืองอาจจะ แตกฉานขึ้นมาอีกนะว่าสีเหลืองเนี่ย มันไม่มาจริงๆไหมนะครับถ้าไม่มาจริงๆแล้วค่อยตัดนะครับ จะได้เหลือน้อยชุดครับ แต่งวดนี้ครับเป็นไงครับเข้า038ไม่มีผิดสักจุดครับพันสูตรผมไม่มีผิดเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับหลักการนี้นะครับ เดี๋ยวเจอครับงวดหน้านะครับ งวดหน้ายังไม่ทำนะครับ เดี๋ยวงวดหน้ามาเจอครับว่าหลักการนี้เปิดเผยเหมือนเดิมครับท่านใดที่ติดตามทาง YouTube ครับ ต้องดูนะครับต้องดูนะครับ แล้วก็เลขวิ่งต้องขออภัยจริงๆครับเลขวิ่งผม บนล่างผมไม่เข้านะครับ เลขวิ่งบนล่างผมเองก็ หลังๆมาชักไม่ดีครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแปลงนะครับเลขวิ่งบนล่างนะครับ พาท่านไปดูนิดหนึ่งครับว่ามันผิดพลาดตรงไหนเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งบนล่างเนี่ยเมื่อก่อนที่ผมลงใหม่ๆอ่ะเปิดช่องใหม่ๆโอ้โหเข้าดีจังนะครับเข้า มีหลุดงวดแล้วก็ไม่เคยผิดซ้ำไม่เคยผิดซ้ำ หลังๆมาเริ่ม ผมก็เลยเริ่มหายไปไม่ให้ลงตอนที่หายไปมันเข้าดีจังเลยครับแล้วผิด2งวดผมก็เอ้ย แล้วเข้า3งวดแล้วก็ผิดงวดหนึ่ง แล้วก็เข้า 2งวดแล้วก็เริ่มผิด แล้วก็เข้าแล้วก็ผิดแล้วก็เข้า วันนี้ผิดอีกแล้ว งวดหน้าไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าครับ หลักการนี้นะครับหลักการนี้ก็ บอกไม่ถูกครับ <laughs> เสียดายสูตรอยู่แต่ก็อาจจะต้องจำเป็นต้องทิ้งครับ ผมว่าเดี๋ยว ทำคำนวณสูตรใหม่ดีกว่าครับที่เดินยาวๆเอามาให้ท่านดูดีกว่าครับ ครับวันนี้ก็ต้อง ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับก็ขอขอบคุณแม่พิมพาน นะครับ <laughs> ชื่อผิดหรือเปล่าผมเองก็อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะ มอบ ปัจจัยหรือว่า ค่าขนมให้ผมนะครับ 4,000 บาทนะครับ งวดที่แล้ว 3,000 ครับงวดนี้อีก 4,000 ครับ ถูกทุกงวดครับแล้วก็คุณไพโรจน์นะครับงวดนี้ให้อีก 1,000 ครับถ้า ได้เยอะขอให้เยอะนะครับ ผมก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็คุณแม่ปอนะครับ300 บาทนะครับและสมาชิกท่านอื่นนะครับ300 500นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ ครับก็ต้องกราบขอบคุณครับผมเองก็จะให้ท่านรู้ว่าพยายามอย่างเต็มที่นะครับ ประสบความสำเร็จยังไงครับ เรามาพิสูจน์กันนะครับครับสวัสดีครับ